คลิปนี้จะพามาดู timer นะครับไอตัว timer ผมเอาไว้ตั้งเวลา ให้ปั๊มน้ำเซอร์ในบ่อปลาเนี่ยครับนี่ บ่อปลา เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้น้ำนะครับ ให้น้ำมีการหมุนเวียนหน่อย ตอนนี้ผมถอดออกไปนะแต่มันต้องตั้งเวลาใหม่ทุกครั้งอะที่เราถอดออก มันต้องเสียบปลั๊กก่อนนะอันนี้ เสียบเข้าไปในปลั๊กแล้วก็ ปรับเวลาก่อนอันนี้เข็มนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2นะเวลาเราก็ต้องหมุนไปที่ หมุนตามเข็มนะหมุนตามเข็มเนี่ย บ่าย 2ก็ต้อง14นาฬิกา ตอนนี้14นาฬิกา โอเค ทีนี้ เราก็จะ จิ้มลงนะจะให้มันตั้งจะให้มันทำงานตอนกี่โมงก็ติ้ง แต่ข้างๆเนี่ยมันจะเป็น ไอ้ซี่ละ15นาทีนะ ซี่ละ15นาที ขั้นต่ำได้แค่15นาทีนี่คือขั้นต่ำนะมันเป็นแบบ ไอ้อนาล็อกนะมันไม่ใช่ดิจิตอล ได้แค่15นาทีอ่ะผมก็จะกดลงไปนะเดี๋ยวผมกดก่อน มันจับไม่ได้นะ อันนี้ผมจะให้ทำงาน1วัน3ครั้งนะครับเนี่ยก็จะกดลงไปเห็นเขี้ยวแล้วไหมตรงเลข7นะ ก็จะกดบุ๋มลงไปตรงเลข7แล้วก็ ตรงเลข12นะข้างๆเนี่ย ข้างๆนี้นะเห็นไหม แล้วก็ ตอน5 โมงเย็นนะเนี่ยก็จะกดลงไปตรงนี้เอาไขควงนะต้องใช้ควงมัน ต้องเอาไขควงมันแบนนะกดลงตรงเลข7นี่กดลงตรงนี้เนี่ย ตรงเคียวเนี่ย กดลง1เดือยเนี่ยก็จะได้เท่ากับ15นาที ก็จะเป็น ตอนทำงานตอน7 โมงตอนเที่ยงแล้วก็ตอน 17 นาฬิกานะ3ครั้งครั้งละ15นาที ก็ปิดไว้ทีนี้เราก็เสียบปลั๊ก ปั๊มน้ำเลยปั๊มน้ำก็จะยกตรงนี้ออกนะนี่ จะมีปลั๊กแล้วก็ เสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊กปั๊มน้ำไว้แบบนี้ เสียบปลั๊กปั๊มน้ำไว้แล้วก็ปิดไว้ ก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะ อันนี้ timer ตั้งเวลาแบบอนาล็อก